สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องของตัว building material นะคะ building material คืออะไร เป็นส่วนสำคัญที่สุดนะคะที่ มันต้องมีอยู่ในงานก่อสร้างอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปูนฉาบ อิฐ ยิปซัม คอนกรีต หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างตัวอย่างที่เราปรากฏนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของโครงสร้าง นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการใช้งานนะคะ เราจำเป็นต้องสร้างเก็บเอาไว้ใช้ นะคะ และวิธีการสร้างล่ะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างกัน นะคะ ว่าสร้างกันยังไง ซึ่งตัวหลังจากนี้ค่ะ composite พวกเนี้ย มันจะต้องมาถูกประกอบ ซึ่งการประกอบเนี่ยค่ะ มันจะเป็นส่วนสำคัญก็คือ building material นี้แหละ เอาไปประกอบต่อใช้ใน composite ซึ่งการประกอบ composite นะคะ มันจะมีคลิปวิดีโอของการประกอบ composite อยู่นะ ถ้าสนใจก็สามารถคลิกเข้าไปดูในหมวดของตัว composite ได้นะคะ โอเค ทีนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการสร้างนะคะ วิธีการสร้างนะคะ จะอยู่ในหมวดของตัวคำว่า option element attribute นะคะ แล้วเลือกเป็นคำว่า building material building material นะคะ ด้านซ้ายจะเป็นเครื่องมือนะคะ ก็คือเป็นตัวที่เราประกอบแล้ว มันจะเป็น preview การประกอบตัวอย่างนะคะ ว่าเราจะประกอบอะไรบ้าง นะคะ และใช้ material ประเภทไหนมาประกอบ นะคะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดในกรณีเราต้องการสร้างขึ้นเนาะก็กด new นะคะ อย่างเช่นสมมติว่าเราอยากจะสร้างเป็น นะคะ อาจจะเป็นผนังมวลเบา ผนังมวลเบาเนาะ นะคะ ก็อาจจะใช้วิธีการ new ขึ้นมาใหม่ก็ได้ หรือ duplicate จากของเก่าก็ได้ นะคะถ้ากด new ขึ้นมาก็กด new ขึ้นมาได้นะคะ กด new เสร็จปั๊บ สิ่งที่เขาก็จะมีก็คือเป็นผนังมวลเบาขึ้นมา 1 ชิ้นตรงนี้ นะคะ ขยับมาด้านขวาค่ะ name ตรงนี้นะ ก็ยังคงแก้ไขชื่อได้อยู่นะคะ ชื่อตัวนี้กับชื่อตัวนี้สัมพันธ์กันนะคะดังนั้นคือการแก้ตรงนี้ตรงนี้ก็จะแก้ด้วยนะ ส่วนต่อมานะคะ พวกของ structure นะคะ แล้วก็การปรากฏเนี่ย ผนังมวลเบาเนี่ยค่ะ จะต้องเลือกของตัวพวก fill นะคะ พวก fill อีกทีหนึ่งว่าเราต้องเลือก fill ประเภทไหนมาใช้งาน มวลเบาเนี่ยอาจจะเป็นแค่แบบเป็นพลาสเตอร์หรือเปล่า นะคะ ก็ใช้งานได้ นะคะ ส่วนต่อมาก็คือ general ตรงส่วนนี้ค่ะ คือ material ที่เราใช้กับตัวมวลเบา ถ้าในกรณีที่เป็นสีนะคะ อาจจะแบบมวลเบาที่เราใช้งานเป็นสีขาวเนาะ นะคะ เราก็จะสามารถไปเลือกแบบเป็นสีขาวได้นะคะ เลือกเป็นสีขาวก่อน นะ ส่วนต่อมาค่ะ เป็นการใส่ค่าน้ำหนัก intersection priority นะคะ คือค่าน้ำหนักของวัสดุชิ้นนี้ ยกตัวอย่างเช่น ผนังมวลเบานะคะ แข็งแรงกว่าผนังก่ออิฐ เท่ากับว่าเมื่อไหร่ที่มีการใช้ผนังมวลเบาร่วมกับผนังก่ออิฐนะคะ ทับกันหรือมีการซ้อนทับกันเล็กๆน้อยๆนะคะ เราจะเก็บผนังมวลเบาไว้ และเราจะทำการตัดผนังก่ออิฐทิ้งไป เพราะเนื่องจากค่าน้ำหนักของผนังมวลเบาแข็งแรงกว่าผนังก่ออิฐ โอเคนะ อันนี้เข้าใจนะคะ ดังนั้นนะคะให้เราตั้งค่า priority ตามที่เราต้องการ ซึ่งตัวเลขนี้ค่ะสามารถตั้งได้ถึง 999 นะคะ 999 คือค่าที่แข็งแรงที่สุดนะคะซึ่งตรงส่วนนี้นะคะ ตั้งได้เลย สังเกตจะแถบสีเทานะคะ ด้านล่างนะคะถ้าเราตั้งค่าแข็งแรงใช่ไหม พื้นที่สีเทาก็จะแข็งไปด้วยนะคะ อย่างเช่นพวกแบบซีลพวกนี้นะคะ ค่าแข็งแรงเขาจะสูงนะคะ ส่วนเรื่องของทรายพวกอะไรพวกนี้ค่าแข็งแรงเขาจะต่ำนะคะ ซึ่งตัวส่วนนี้เราก็เป็นคนกำหนดค่าเองว่าผนังมวลเบาเราอยากจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ อาจจะประมาณสัก 550 ไปก่อนก็ได้นะคะโอเค แค่นี้ค่ะ ก็จะได้ผนังมวลเบาขึ้นมา 1 ชิ้นละนะคะ กดโอเคค่ะ วิธีการใช้งานนะคะทำไงนะคะ เราสามารถเลือกประเภทของอุปกรณ์หรือว่าเครื่องสิ่งที่เราต้องใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นผนังนะคะ ผนังเราสามารถเลือกในหมวดของ structure นะคะ ให้เป็นแบบตัวแรกเลยนะคะ คลิกไปและสกอร์ไปค่ะ หาคำว่าผนังมวลเบานะคะได้ผนังมวลเบามา1ชิ้นนะคะ ขีดขึ้นมาค่ะ นี่คือผนังมวลเบานะคะ ถ้ากรณีใช้กับพื้นล่ะนะคะพื้นเปลี่ยนจากพื้น structure ตรงนี้ให้เป็นพื้นทั่วไปนะคะ เปลี่ยนค่ะ เป็นผนังมวลเบานะคะอันนี้ก็ผนังมวลเบาในคำสั่งของพื้น นี่ก็ผนังมวลเบาในคำสั่งของผนังนะคะ ถ้าเป็นเสาล่ะทำได้ไหม เสาผนังมวลเบาค่ะทำได้เหมือนกันนะคะ ทั้ง 3 ตัวใช้ material ชุดเดียวกันนะคะ ก็คือผนังมวลเบาทั้งหมดเลยนะคะ เท่ากับว่าเราสามารถสร้าง material ขึ้นมา 1 ชิ้น และกำหนดค่าได้นะคะ ว่าจะสามารถใช้กับอะไรประเภทไหนได้บ้างนะคะ ค่าพวก building material เนี่ยใช้ร่วมกันได้ในหลาย ๆ เครื่องมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผนังพื้นเสาคานนะคะ หลังคาอะไรพวกนี้ที่มีเรื่องของ building material เข้ามาเกี่ยวข้องสามารถใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะคะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสร้างและนำมาใช้ของตัว building material นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันต่อในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ